สวัสดีค่ะ นักศึกษาระดับชั้นปวสปีที่สองนะคะ คาบนี้ก็จะเป็นวิชาการจัดการขายนะคะ วันนี้เราก็เจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในส่วนของบทที่หนึ่งก็คือความรู้เกี่ยวกับการจัดการขายนะคะ เราจะมารู้จากความหมายของการจัดการขายก่อนนะคะ แรกก็คือสมาคมนักธุรกิจแห่งสหรัฐอเมริกาได้ให้ความหมายของการจัดการขายไว้ว่า หมายถึงการวางแผน การสั่งการ และการควบคุมดูแลการขาย โดยใช้พนักงานขาย ซึ่งรวมถึงกิจกรรมในการรับสมัคร การคัดเลือก การว่าจ้าง การฝึกอบรมพนักงานขาย การมอบหมาย การจัดเส้นทางการขาย การจ่ายค่าตอบแทน แล้วก็การบำรุงขวัญของพนักงานท่านที่สองก็คือ Hart and Stapleton นะคะ ได้ให้ความหมายของการจัดการขายไว้ว่า หมายถึงการใช้ความพยายามในการจัดองค์การ การสั่งการ การควบคุม การสรรหา การฝึกอบรม การจูงใจพนักงานให้เป็นไปตามกลยุทธ์การตลาดที่ได้กำหนดไว้แล้วนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นความสำคัญของการขายนะคะ การจัดการขายก็จะเป็นหน้าที่ของผู้บริหารการขาย หากการจัดการขายมีประสิทธิภาพก็จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกิจการได้ ก็คือสามารถทำกำไรได้สูงสุด ซึ่งโดยทั่วไปแล้ววัตถุประสงค์ของการจัดการขายก็จะประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง ก็คือทำให้ได้ยอดขายตามที่ต้องการ สอง ทำให้ได้กำไรในอัตราที่พึงพอใจ สาม ทำให้กิจการมีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงขึ้น นอกจากนี้การจัดการขายยังมีความสำคัญตามหน้าที่ความรับผิดชอบของฝ่ายการจัดการนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ก็คือด้านการจัดการขาย สอง ก็จะเป็นด้านการบริการลูกค้า สาม ก็จะเป็นด้านการสร้างทีมงานขาย ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการจัดการขายนะคะ อันนี้ข้อหนึ่งก็คือในส่วนของกระบวนการก็คือเราจะรับนโยบายจากบริษัทนะคะ การรับนโยบายก็จะทำให้ทราบจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายเกี่ยวกับงานขายของบริษัทนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่ทิศทางการปฏิบัติงานในขั้นตอนต่อไป สอง ก็จะเป็นการวางแผน อันนี้จะเป็นการนำนโยบายมาวางแผน แล้วก็ตัดสินใจในทางเลือกต่างๆ ที่จะทำให้วัตถุประสงค์เนี้ยบรรลุเป้าหมายหรือว่าตามที่บริษัทได้กำหนดไว้นะคะ สาม ก็จะเป็นการจัดองค์การแล้วก็การบริหารหน่วยงานขายนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกระบวนการที่สำคัญที่จะนำไปสู่การทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปนะคะ สี่ ก็จะเป็นการสรรหาแล้วก็การคัดเลือกพนักงานขายเพื่อให้สรรหาบุคลากรเพื่อสรรหาบุคลากรไปปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุตามเป้าหมายของหน่วยงานนะคะ อ่า ห้า ก็จะเป็นการฝึกอบรมแล้วก็การจ่ายผลประโยชน์ตอบแทน แล้วก็มีการจูงใจพนักงานขาย การฝึกอบรมเป็นการชี้แจงให้พนักงานที่เรารับเข้ามาเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายกฎระเบียบข้อบังคับของกิจการเพื่อเราจะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ไปในทางเดียวกันนะคะ แล้วก็การจูงใจอันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้พนักงานเนี่ยมีเกิดความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงาน แล้วก็ทำให้มีผลงาน แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ หก ก็คือการกำหนดอาณาเขตขาย อันนี้จะเป็นการแบ่งการตลาดออกเป็นส่วนๆนะคะ แล้วก็มอบหมายให้พนักงานขายแต่ละคนหรือว่าแต่ละกลุ่มเนี้ยรับผิดชอบนะคะ เจ็ด ก็จะเป็นการกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงาน อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่กระทำก่อนการประเมินผลที่ผู้บริหารจะต้องเป็นผู้ตั้งกฎเกณฑ์มาตรฐานให้กับพนักงานขายได้ปฏิบัตินะคะ แปด ก็จะเป็นการประเมินผลพนักงาน อันนี้จะเป็นกิจกรรมขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อจะได้ทราบประสิทธิภาพของการทำงาน โดยนำเอาผลการประเมินเนี้ยไปพิจารณาเลื่อนตำแหน่งจ่ายโบนัส หรือว่ารางวัลในรูปแบบต่างๆ หรือว่าผลประเมินนี้ผู้บริหารก็จะนำไปพิจารณาในส่วนของการปรับปรุงส่วนที่พนักงานขายยังมีข้อบกพร่องต่อไปนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นคุณสมบัติของบุคคลที่มีหน้าที่จัดการขายนะคะ บุคคลที่มีหน้าที่จัดการขายก็คือผู้บริหารงานขาย ซึ่งผู้ที่จะเป็นผู้บริหารงานขายเนี่ยจะต้องมีทักษะหรือว่าความชำนาญในเรื่องต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่งจะต้องมีความชำนาญในการใช้ความคิด เพราะว่าผู้บริหารนั้นจะต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา สอง ความชำนาญในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ เพราะว่าการเป็นผู้บริหารจะต้องติดต่อประสานงานกับบุคคลอื่น แล้วก็ฝ่ายอื่นตลอดเวลา สาม ความชำนาญในเรื่องเทคนิค อย่างเช่นพวกเทคนิคในการพูด เทคนิคในการจูงใจ เทคนิคในการสร้างสัมพันธภาพเป็นต้นนะคะ ที่มาของความสามารถของผู้บริหารนะคะ ข้อหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดหรือว่าพรสวรรค์นะคะ สอง มีการเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็สาม มีการเรียนรู้จากผู้อื่นนะคะ สองข้อนี้ก็จะเป็นพรแสวงนะคะ อ่ะวิวัฒนาการของการจัดการขายนะคะ วิวัฒนาการของการจัดการขายดำเนินไปพร้อมกับการวิวัฒนาการของการตลาดดังนี้นะคะ ข้อหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของระยะมุ่งการผลิต อันนี้จะเป็นระยะที่ยังมีผู้ผลิต แล้วก็จำนวนสินค้าในตลาดไม่มากนักนะคะ ไม่ว่าจะผลิตสินค้าอะไรออกมาก็คือขายได้ การจัดการขายจึงยังไม่ค่อยมีบทบาทมากนักนะคะ สอง ก็คือระยะมุ่งการขาย อันนี้จะเป็นช่วงที่ผู้มีผู้ประกอบการเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการผลิตที่ทันสมัยมากขึ้น ส่งผลทำให้สินค้าในตลาดมากมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ ในระยะนี้ผู้ผลิตก็จะอยู่ภายภายใต้อำนาจอิทธิพลของคนกลางนะคะ ก็คือเราไม่สามารถควบคุมการขายของคนกลางได้ ดังนั้นจึงมีการพยายามผลักดันให้ฝ่ายขายเนี่ยมีการจัดการขายที่มีบทบาทมากเพิ่มขึ้นนะคะ สาม ก็คือระยะมุ่งการตลาด อันนี้จะเป็นระยะที่ผู้ผลิตสินค้าเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคนะคะ มีการแข่งขันสูง ฝ่ายขายก็จะแยกออกเป็นหน่วยงานอิสระนะคะ การทำงานจึงมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น จึงมีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินงานของธุรกิจนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานขายกับหน่วยงานอื่นนะคะอ่ะหน่วยงานขายกับหน่วยงานการตลาดนะคะอันแรกอันนี้หน่วยงานขายก็จะมีความสัมพันธ์กับหน่วยงานทางการตลาดมากที่สุดนะคะเพราะว่าการขายเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งของส่วนผสมทางการตลาดซึ่งกิจการในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีทั้งจัดการหน่วยงานขายเข้าไปอยู่ในส่วนของการตลาดนะคะแล้วก็บางกิจการก็อาจจะจัดหน่วยงานขายการตลาดทำหน้าที่คู่ขนานกันไปนะคะอ่ะสองก็จะเป็นหน่วยงานขายกับหน่วยงานการผลิตอันนี้หน่วยงานขายจะต้องทราบข้อมูลจากหน่วยงานการผลิตนะคะเกี่ยวกับกำลังการผลิตหรือว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆของหน่วยงานการผลิตนะคะในขณะเดียวกันนะคะหน่วยงานการผลิตก็จะต้องทราบข้อมูลเกี่ยวกับความต้องการของลูกค้าจากหน่วยงานขายด้วยนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นหน่วยงานขายกับหน่วยงานคลังสินค้านะคะหน่วยงานคลังสินค้าก็จะมีหน้าที่ในการสนับสนุนให้หน่วยงานขายเนี่ยจะส่งสินค้าให้ลูกค้าตามที่ต้องการแล้วก็ทันเวลานะคะ อ่ะ ต่อไปหน่วยงานขายกับหน่วยงานการบัญชีแล้วก็การเงินอันนี้หน่วยงานขายจะต้องมีความสัมพันธ์กับหน่วยงานการบัญชีแล้วก็การเงินเกี่ยวกับเรื่องการใช้หนี้สินเชื่อหรือว่าการเรียกเก็บเงินเพื่อความสำเร็จของหน่วยงานทั้งสองฝ่ายนะคะจะต้องประสานงานกันแล้วก็พยายามไม่ให้มีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยงานขายกับหน่วยงานด้านบุคลากรนะคะหน่วยงานด้านบุคลากรอันนี้จะมีหน้าที่ในการจัดสรรบุคลากรเพื่อสนับสนุนหน่วยงานขายนะคะแล้วก็จะต้องมีการจัดฝึกอบรมเพื่อให้พนักงานขายเหล่านั้นมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตาราง flow นะคะ flowchart ของส่วนผสมทางการตลาดหรือว่า สี่ พี หรือว่า Marketing Mix นะคะก็จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ Product ราคา Price การจัดจำหน่าย Place การส่งเสริมการตลาดโปรโมชั่นการส่งเสริมการตลาดก็จะแบ่งออกเป็นการส่งเสริมการขายการโฆษณาการประชาสัมพันธ์แล้วก็การใช้พนักงานขายนะคะส่วนการจัดการขายก็จะอยู่ในส่วนของการส่งเสริมการขายด้วยนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการตลาดกับการจัดการขายนะคะการตลาดอันนี้จะเป็นกิจกรรมในการตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะโดยจะยึดกรอบส่วนผสมทางการตลาดที่ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ราคาช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็การส่งเสริมการตลาดนะคะในส่วนของกิจกรรมในการส่งเสริมการตลาดก็จะประกอบไปด้วยการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การส่งเสริมการขายแล้วก็การขายโดยใช้พนักงานในส่วนของการขายโดยใช้พนักงานก็จะมีการจัดการขายที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ทางการตลาดแล้วก็วัตถุประสงค์ของกิจการด้วยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำถามท้ายบทนะคะให้นักศึกษาทุกคนทำท้ายบทแล้วก็ส่งด้วยนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะเราก็จะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ